สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็จะมารีวิวรถก่อนส่งมอบอีกหนึ่งคันนะครับ ในรุ่น MU X 1.9 Active เพื่อเป็นแนวทางการแต่งนะครับต้องขออภัยด้วยเมื่อกี้นะครับ มีคนเดินตัดผ่านนะครับ MU X Active สีขาวมุกตัวนี้ราคารถเดิมๆ 1,196,000 บาท ไม่รวมแต่งนะครับคันนี้แต่งชุดแต่งรอบคันเป็นของคาโต้ครับ นี่สเกิร์ตด้านหน้า ลักษณะแบบนี้มีการติดตั้งในส่วนของไฟตัดหมอก LED เข้าไปครับนะ ย้ำอีกทีนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Active หรือว่าเป็นตัวเริ่มต้นนั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของด้านข้างนะครับ ด้านข้างได้เปลี่ยนล้อแม็กจากขนาด 17 นิ้วเป็น 18 นิ้วนะครับ ลักษณะแบบนี้ใช้เป็นยางเลนโซ่ ในส่วนของชุดแต่งมีคิ้วล้อแล้วก็มีครอบด้านข้างมาให้ด้วยนะครับ รวมถึง ครอบตัวชายบันไดมาให้ด้วยนะครับ ลักษณะออกมาก็ส่งแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของด้านข้างมีการติดตั้งในส่วนของกระจกพับไฟฟ้าเข้าไปด้วยนะครับ เพราะเน้นในเรื่องของการใช้งานและความสวยเข้ามาด้วยในส่วนของตัวนี้ จะสามารถใช้พับไฟฟ้ารวมถึงมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ จุดเดิมก็ยังอยู่นะครับ เพราะว่าคันนี้ ไม่ได้อุดในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ แต่ที่สำคัญคือคันนี้มีการอุดในส่วนของ เสาอากาศคีบฉลาม นี่ ปกติจะอยู่ตรงกลางนะครับ คันนี้มีการอุดเป็นที่เรียบร้อย ก็ไปดูในส่วนของคีบฉลามกันนิดหนึ่ง
เดี๋ยวให้ลูกค้าขยับรถ
ได้ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็นี่คีบฉลามอย่างที่ผมบอกเลย ทำคีบฉลามอันนี้เบิกแท้มีการอุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวให้ลูกค้าขยับรถนิดนึง ในส่วนของด้านหลังก็ลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็มีการใส่ในส่วนของคาดเอวเป็นของงานคาโต้ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบไม่มีไฟนะครับ ก็ดีใช้งานแบบยาวๆไม่มีไฟมันก็ดีนะครับ แล้วก็ชายด้านล่างก็จะมีตัวปิด เป็นแผ่นสีดำเป็นดำเงานะครับ ตรงไฟถอย นี่ในส่วนของด้านล่างและนี่ก็เป็นโลโก้ของ Isuzu Metro นะครับ พอด้านหลังใส่ครีบฉลามเข้าไปก็เหมือนกับตัวท็อปเลยทุกอย่างนะครับ สวยมากๆสำหรับนี่เห็นไหมเขาก็ขยับ อันนี้ก็จะเป็นการสาธิตการปล่อยรถกันอยู่นะครับ ก็ เขาก็จะขยับรถมีการเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ตัวรถนะครับ ผมก็ เนี่ย ให้ดูนิดนึง เนี่ยผมอยู่ ที่นี่มาส่งรถนอกสถานที่ โดยปกติก็มีบริการส่งมอบทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากไว้ด้วย ใครที่สนใจรถเนี่ยว่า ใครที่สนใจรถอีซูซุเนี่ยแล้วเป็นความมีความกังวลที่ว่าอยู่ไกลจากเรานะครับ เรามีบริการส่งมอบให้ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ กลับมาดูกันอีกทีนึง นี่ สวยปะล่ะ ตัวเริ่มต้นเดิมๆจากโรงงานถ้าท่านไปดูปุ๊บเนี่ย อาจจะไม่ถูกใจ แต่ถ้าได้ลองแต่งนี้แต่งหน่อยขึ้นมาเนี่ยเป็นไง สวยครับ อย่างกับตัวท็อปเลยครับ ไม่อายตัวท็อปไม่อายตัวรองท็อปแน่นอน ย้ำอีกทีตัวเริ่มต้น 1,196,000 บาทในสีขาวมุกแบบนี้ไม่รวมแต่งนะครับก็ของแต่งมันขึ้นอยู่กับ บุคคลว่าจะเลือกแต่งแบบไหนซึ่งแต่ละคันที่ผมมารีวิวของแต่งไม่เท่ากันเลยสักคันนะครับ ของแต่งสามารถเลือกเองได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของล้อ ชุดแต่ง อุปกรณ์เสริมที่อยากจะใส่เข้าไปงบจะบานปลายไม่บานปลายขึ้นอยู่กับคุณนะครับ อันนี้ตัวนี้จะเป็นคาดเอวแบบไม่มีไฟของคาโต้ชุดเต็มอันนี้เขาก็ขยับอยู่ ถอยได้ เรียนรู้ในเรื่องของการใช้เบรกมือไฟฟ้าแล้วก็การใช้เกียร์นะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดแต่งคาโต้เนี่ยใช้ด้านล่าง diffuser เห็นไหมมีการ ใส่ในส่วนของตัวครอบแล้วก็อย่างที่ผมบอกก็คือครอบในส่วนของด้านหลังตัวนี้ ครอบไฟที่เป็นสีดำเงานะครับ สวยบิ๊กแบบแล้วก็พาดูในส่วนของคิ้วล้อนิดนึงเมื่อกี้เขาขยับรถเนาะคิ้วล้อก็ขนาดกำลังพอดี มีการใส่มาจนถึงชายด้านล่างเลย นะครับ นี่ยาวด้านหลังจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับต่อมาจนถึง ชายบันได ยาวไปตัวนู่น ด้านหน้าเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหน้าก็เป็น ชายบันไดที่ต่อกันลักษณะแบบนี้ครับผม เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของภายในเดี๋ยวรอเขาอธิบายในส่วนของตัวรถก่อนนะครับ มารีวิวเพื่อเป็นแนวทางเนื่องจากคันนี้ฉุกละหุกจริงๆเมื่อวานจะรีวิวให้ดูแต่ว่า ในเรื่องของฝน ได้ตกลงมาแล้วก็ไม่มีพื้นที่ในการรีวิวนะครับ วันนี้มาส่งมอบก็เลย ถือโอกาสมารีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ มาดูในส่วนของภายในกันนะครับเขาก็ปล่อยรถเสร็จแล้วในส่วนของภายในมีการทำแค่อย่างเดียวก็คือในส่วนของเบาะ พี่เขาเลือกทำเป็นเบาะหนังสีดำด้ายสีแดงนะครับตัวนี้เป็นเกรดเนปาอย่างดีเลย รวมถึงแผงประตูด้านข้างด้วยนะครับ สีดำด้ายสีแดงนะครับจริงๆแล้วเบาะหนังสามารถเลือกสีได้แต่ละคันก็จะไม่เหมือนกัน นะครับ นี่ให้ดูด้านหน้า นี่ สีดำด้ายสีแดงนะครับสวยๆเลยเลือกสีได้ด้วยพาดูด้านหลังนิดนึง นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นของเดิมนะครับแล้วก็มีการติดตั้งโฟมเข้ารูปนี่สวยๆเลยนะครับ ก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยสำหรับการส่งมอบรถนอกสถานที่พร้อมรีวิวในเรื่องของแต่งให้เพื่อเป็นแนวทางการแต่งนะครับก็คันนี้ที่จังหวัด ฉะเชิงเทรา FC จากฉะเชิงเทราขอบคุณพี่แดงที่ไว้ใจอีซูซุเมโทรให้พวกผมได้ดูแลด้วยนะครับและถ้าใครอยากออกรถนะครับอีซูซุพร้อมแต่งแบบนี้นะครับสามารถโทรหาผมได้เลยไมเคิลอีซูซุ 061-546-3646 นะครับผมอยู่ที่อีซูซุเมโทรสาขาราชพฤกษ์และก็อย่างที่บอกเลยว่าถ้าใครเป็นกังวลในเรื่องของระยะทางเราไปส่งให้คุณได้ถึงที่ฝากไว้ด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ถ้าเราจอดรถเราก็ขับ